ไปบ่เห็นรถ
อ่า
บานพอหลังจากนั้นพอแต่บ่เห็นรถพอแต่รถไปจังสันแล้ว เลยบอกสะเก็ดเพิ่นมามาไหว้ขอโทษขอ
อ่
มา
กลับมาไหว้อีกในมื้อนั้นแหละวันที่
า อ่า
กลับมาไหว้
อ่า
ยี่สิบสองครับ
อีกมื้อนี้ต้องมาไหว้ไหม
มาไปบอกไปกล่าวเด้อพอเด้อแล้วแต่ความเสื่อเนาะพอเนาะ
ครับอ่า ครับอันนี้มื้อนี้ก็มาบอกมาไหว้
อ่าคน นั้นผม เดี๋ยวผมขอทบทวนให้ฟังก่อนนะครับว่าเรื่องราว ผมได้รับรายงานจากลูกน้องที่ร้านกาแฟว่ามีรถตู้คันหนึ่งขับมาชนกระถางต้นไม้ของผมได้รับความเสียหายโทรมาบอกพี่เจ้านี่เอาไงผมบอกว่าอ๋อไม่ต้องติดใจเอาความเขาหรอกครับน้องๆนะโทรเรียกช่างมาก่ออิฐก่อปูนก็เพียงพอนะ อ่าพี่ได้เจอเคราะห์ใหญ่ไปมากกว่านั้นพี่ก็เจอมาแล้วอันนี้เล็กๆน้อยๆพี่ซ่อมได้พี่ผมก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรก็ไม่ได้ก็ลืมเรื่องนั้นไปเขาก็ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มร้านกาแฟมาว่า อ่ากระถางต้นไม้ผมก็ได้รับความเสียหายพอสมควรอ่ะผมก็ แจ้งแต่ภรรยาว่าโทรตามช่างคนช่างประจำให้มาก่อ มาก่ออิฐตรงนั้น นะผมก็ไม่ได้ ก็ คิดงานเรื่องอื่นต่อไปวันนั้นจนกลับมาบ้านดึกดึก ภรรยาเรียกรีบเรียกผมมาดูกล้องวงจรปิดด่วน บอกว่าเทาเทามาเบิ่งนี่ มันหนาเหลือเสือแห้ง ผมก็ดูกับภรรยาแล้วก็ดูแล้ว มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ มันมีอะไรบางอย่างมาช่วยไว้มันมีอะไรบางอย่างขึ้นไปนั่งขับเพื่อไม่ให้เดี๋ยวผมพาไปดูสถานที่ผมนะครับว่า ความน่าจะเป็น มันขัดกับหลักวิทยาศาสตร์ได้ยังไง เนินระดับของทุ่งนาผมนะฮะและตรงนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่ลูกค้าจอดไม่เบรกมือไหลอยู่เรื่อยแต่ก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรถก็คาดอยู่ตลอดเวลา บางเพราะผมเคยเอารถไถมาดึงขึ้นอยู่หลายรอบบางคนจอดลืมล็อกเบรกรถก็ไหลข้ามถนนไปนะครับอ่ะมามา มาดูนี่ครับเนี่ยอย่างนัก เอฟ ซี นักท่องเที่ยวก็จะมาจอดรถกันแบบนี้นะฮะ ถนน เนินบนก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะฮะ นะฮะเนินล่างก็จะเป็น อ่าสวัสดีครับโอ้ย มาเอาไม้เอาไม้ให้คุณพ่อหน่อย วันนี้ครับเจ้าของรถกับคุณแม่นะครับเนาะอยู่อยู่จังหวัดไหนพ่อ
อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีเกษ
อ่าขออนุญาตติดไม้เลยครับเพราะว่าพี่น้องเขาอยากเอ่ออ่าชุมหน่อยจะศรีเกษนะครับเนาะ
ครับครับ ศรีเกษ อำเภอยางชุมน้อย
เป็นเจ้าของรถตู้คันมือนั้นเนาะครับ
ครับเจ้าของรถตู้เองครับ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 
อ๋ออ่าเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งคุยก่อนเนาะอ่า เป็นเจ้าของรถตู้ เนี่ยฮะนี่ครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูบรรยากาศหันด้านนู้นคือด้านนี้เนี่ยฮะลานจอดรถผมเนี่ยฮะผมจะตีเส้นมาตรฐานเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะทยอยขับขึ้นมาเที่ยวทุ่งนาผมข้างบนก็จะเป็นเนินเนิน เนินระดับปกตินะครับส่วนด้านนี้อ่ะกล้องมาตรงขนานนะฮะ จากเส้นขาวตัวนี้ลงไปนะฮะ มันจะเฉียงลง เฉียงลงมากเลยครับก็คือต้องไหลลงนะฮะ นะฮะและจากนี่ไปถ้ารถถ้ารถคันไหนก็ตามไหลหลุดลงจากเส้นขาวตรงนี้ ก็คือจะต้องลงทางนี้อย่างเดียวจะต้องออกถนนใหญ่อย่างเดียวนะครับ แล้วมันจะเป็นไปได้ยากมากที่รถจะไหลตรงไปอย่างนี้เพราะเนินตรงนี้แหละครับ อ่ะท่านดูนะครับ นะฮะอ่านี่แหละให้ท่านดู ว่ามันเฉียง ถนนผมมันเฉียงมันลาดชันเอาง่ายๆภาษาบ้านๆเราเขาเรียกว่าลาดชันนะครับ อ่านะครับขออนุญาตมานั่งคุยกับ อ่า ครับอ้าวสวัสดีครับเชิญครับ อ่าไหว้ปู่ไหว้ย่าทางหุ่นนะครับเด้อนะครับ อ่าเมื่อนั้นคือมาแวะ
แล้วแวะบ่ายปู่ย่า
อ๋อมาแวะไหว้ปู่
ครับตั้งใจที่มาบ่ายแปะปู่ย่าปู่ย่านี่แหละรู้ครับ
อ๋อมาไหว้ปู่ย่าอ่ามากันจะคนครับเมื่อนั้น
ครับ สองกับแม่บ้าน
มาสองกับแม่บ้านมาสองคนกับแม่บ้าน
เออสองคนครับผม มาสองคน
อ่า
เออ
ก็ตามในกล้องวงจรปิดก็คือลงรถแค่สองคนเท่านั้นเนาะเนาะ
สอนนั้นครับแม่นบ่มีผู้ใดบอกครับ
บ่มีใครอยู่ในรถ ไม่มีใครอยู่ในรถอีก
ผมก็ล็อกไว้ดึงเบรกมือไว้
อ๋ออ่า
เออของผมมันเส้นทันล็อกใส่กุญแจล็อก
อ่าก็หลังจากนั้นก็เดินเดิน
เดินไปนี่ครับเขามาไหว้ปู่ย่า
มาไหว้ปู่ย่าตรงลานปู่ย่าตรงนี้เนาะอ๋อ
ไหว้ ครับ พอไหว้เสร็จก็ไปไปว่าแม่บ้านจากท้ายรถครับไอ้รถจอนนี่ก็ไปท้าย
อ๋อรถอ๋อไอ้รถคันแดงจะนี่
ครับพอท้ายแล้วก็ออกมา บ่เห็นรถ
บ่เห็นรถเจ้าของ
เอ้ารถไปใส่
รถไปใส่อ่า
บัดเดี๋ยวไปเห็นแต่จอดอยู่พุ่น
อ่า
แม่บ้านว่าพี่มาถอยรถตึงว่าสั่นแม่บ้านทำที่ย่างมาน้ำกันเลย
อ่า
ว่าผมมาถอยรถออก
อ่า
จริงๆแล้วผมก็อยู่น้ำกันตลอด
อ่า
ย่างน้ำกวนกันตลอดอยู่ตลอด
อ่า
แล้วสิว่าผมถอยได้จังได
เออเออ
เออ
อ่าอยู่ดีรถหันไปตามมัน
ตามยุหัน
อ่า
ผมกับเพราะว่าผมกับว่าปลดล็อก
อ่า
พอผมว่าอีรถยังเสียหายเนี่ยขึ้นไปปลดเบรกไม่แล้วก็ถอยหลังออกมาหน่อยนึงแล้วก็ค่อยๆมาถ่ายรูปนั่นแหละ
อ่า อ่า อ่า
นั่นแหละครับ
บัดพ่อมาไล่เมืองกล่อง ซึ่งผมกับบ่ได้ไปไล่หรอกเนาะ
ครับ
ภรรยา
เออ
ภรรยาเพิ่นก็จะฮู้ว่ามันเป็นเหตุการณ์แบบใดอย่างใดคือได้มาชน ภรรยาเพิ่นก็ไล่กล่องกล่องก็จะมีอยู่โตหันเนาะอ่า กับโตนี่อ่า อ่าปรากฏว่า รถตามหลักแล้วเนาะ
ครับ
มันไหลเนิ่นเนาะพอเนาะ
มันเนินเออมันเนินครับเนินครับ
มันเนิ่นในนี่เนาะ อ่ามันมันมันไหลทางนี่เด้มันไหลมาทางนี้สิเนาะพอเนาะ
ครับผม
มันต้องออกเอาพอว่า
ต้องออกถนนไงเออ
เอาเอาเป็นพอพอว่ามันต้องออกไปใส่เอา
ครับต้องออกถนนไงแล้วครับต้อง
เออ
ลงฟังพุ่นแล้วต้องถนนไงพุ่นแล้ว
ลงฟังพุ่นเออลงไปฟังพุ่น
แล้วคือแปลกตรงคือมันเดินหน้าได้จังไดแล้วตรงอีกตั้งหากเนี่ยอยู่เหมือนกับคนจอดตามปกตินะครับ
แม่นคือจัง
เพียงแต่ว่าด่านไปชนต้นไม้ซื่อๆ
เออ
กับว่าเวลาชนแหงเนี่ยเออบ่ได้ชนแหงมันต่อเออ
แม่ อ่าคือจังมีคนไปนั่งครับคุณได้
เบิ้งแล้วตามเบิ้งคลิปวิดีโอคือมีคนผลักซุกนะครับ
อ่า
ผู้เพิ่นเห็นเพิ่นนั่งอยู่คนขับเพิ่นเบ่บ่มี
ปกติรถตู้
อ่า
บ่มีแล้วเนาะ
ว่าบ่มีบ่
อ่า
เออ
มีคนล็อกไว้อย่างดี
ล็อกไว้อย่างดีแล้ว
ผู้เห็นว่ามันสูงในกล่องวงจรปิดเขาก็เห็นอยู่
ก็เห็นก็เห็นอยู่แหละครับแม่นเออไป
รถมันก็ไปซ่าของมัน
มั่นใจว่าบ่มีไผอยู่นำ
ซ่าๆของมันก็คือคนยุ่งไปเนี่ย
อ่า
ปกติรถตู้มันต้องสองสามคนในคอยอยู่ได้ครับ
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
เออมันหนักสองตันกว่าพุ่นเนี่ยเออเออครับผม
แม่นสองตันกว่าเนาะสองสามคนจังสิอยู่
มันต้องมีคนอยู่เด้
อ่า
เลยว่ามื้อนี้ต้องมาไหว้ปู่
ต้องมาไหว้ปู่มาบอกอันใดที่ล่วงเกินหรือว่าก้าวราจาในดี
แล้วงานแล้ว กลับพากัน
อ่า
มาไหว้
โอกาสขอ
เลยกลับมา
ให้ลูกหลานขออภัยให้ลูกให้หลานเนี่ย
อ่า ครับ หลายคนเด้อพอที่เคยล่วงเกินเพิ่น
ครับ
บ่บ่ดีคิดบ่ดีนำ
คิดบ่ดีนั่นแหละเออนั่น
นะหลายอย่างนะครับเนาะ
แม่น ครับ
กะจนได้แทบลางคนอยู่ต่างประเทศก็ได้ได้บอกให้ผมมานั่นนี่แทนลางคนอยู่ต่างจังหวัดก็บอกผมมานั่นนี่แทนเพราะว่าทุกคลิปของผมเนี่ย ผมจะยกมือย่อหัวใส่หัวแล้วผมจะอวยพรให้กับพี่น้องผมที่เบิ่งคลิปผมตลอดให้อยู่ดีมีแห้งคันพอสังเกตเบิ่งเนาะ
แม่น ครับ
เบิ่งเราเบิ่ง
เบิ่งตลอดผมติดตามอยู่ตลอด
คันผู้ใด ผู้ใดเว้าบ่ดีคิดบ่ดีต่อ ต่อปู่ย่าไอ้ต่อผมบ่เป็นหยัง
เออเออ
ต่อปู่ย่ามีแนวทันที
โอ้
อีหลีครับ
สิบอกว่าเพิ่นคิด
อ่า
พาเพิ่นมาไหว้แล้วเพิ่นคิดมันแม่นอยู่บ่พามาไหว้
อันใดอันใดผมบอกบางเรื่อง
อ่านเพิ่นว่าในใจเพิ่นแม่นอยู่บ่พาเพิ่นมาไหว้เพิ่นว่า
นะ อ่า
เออผมคิดว่ามา
แต่นี่อยากไหว้
แสดงว่าก็
เออ
บอกว่า
จะมา อ่า
ต้องพามาไหว้นี่มาหาจอนนี่เบิ่งคลิปเพิ่นแล้วอยากเห็นเพิ่นก็เลยพามา
อ่า อ่า
เพิ่นสิบ่ไหว้เพิ่นสิคิดในใจก็เลยบังคับให้เพิ่นไหว้
อ่า อ่า
ดันลาเพราะตอนนั้นก็เลย
อ่า
ไปบ่เห็นรถ
อ่า
บานพอหลังจากนั้นพอแต่บ่เห็นรถพอแต่รถไปจังสันแล้วเลยบอกสเกตเพิ่นมามาไหว้ขอโทษขอ
ครับ อ่
มา
ผมกลับ
า
เพิ่น
มาไหว้อีกในมื้อนั้น
อ่า
กลับมาไหว้
แหละวันที่ยี่สิบสอง
อ่า
อีกมื้อนี้ต้องมา
ครับ
มาไปบอกไปกล่าวเด้อ
ไหว้ไหม
ครับอ่า
พอเด้อแล้วแต่ความเชื่อเนาะพอเนาะ
ครับอันนี้มื้อนี้ก็มาบอกมาไหว้แล้วอีก
อ่าคนเฮาโบราณเขาใหญ่มากซะมากก็เห็นเลยปู่ย่าอยู่หน้าวัดประตูโค้งมาแต่น้อยอ่า
ครับ ครับ
อ่าปู่ย่าพญานาคกับอยู่คู่บ้านคู่เมืองอีสานบ้านเฮามาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะครับ
ครับ ครับ
ก็อีกอย่างองค์ปู่ย่านาคราชนี่ก็เป็นพิธีบวงสรวงที่ยิ่งใหญ่แห้งนะครับมือบวงสรวงก็เขาไปเบิ่งในคลิป YouTube ผมก็ได้ แล้วก็ปู่ย่าสร้างปาฏิหาริย์ให้ผมเห็นหลายอย่างและล่าสุดผมก็ว่าเป็นปู่ย่านำแล้วก็คุณหมอที่เพิ่นเก่งนำ
เออลายเห็นคลิปล่าสุด
ซอย
ผมผมเสือครับปฏิหารปูญาแท้ปูญาแท้ครับแม่นปูญา
ครับ พอถึงเวลานั้น ถึงเวลาคนเฮาที่จิตใจที่มันอิหยังสักอย่างเฮาสินับนึกถึงสิ่งที่เฮานับถือนี่คือวิถีของความเป็นคนไทย
ครับ ครับ
คนพุทธคนไทยอีสานบ้านเฮาสีนบสีกาบสีบอกสีวายสีหยังที่เฮานับถือเบิด
ครับ
อ่าบ่ว่าย่ามเป็นย่ามตายนะครับไอ้ในส่วนของผม กับมันปูญานั่นเพิ่นกับซอยดลบันดาลนะครับผมก็ได้ลูกขึ้นได้แม่ขึ้น
ครับ
นะครับเนาะกับพ่อมาพ่อคลิปนั้นแฮงเฮ็ดให้ผมขนลุกขึ้นเพราะว่าเพิ่นก็คือสิบ่อยากให้มีหยังเกิดขึ้นแถวนี้อีกแล้ว
ครับ แมนครับแมนแมนว่าอย่างนี้ยังเกิดขึ้น
นะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรุนแรงในชีวิตครอบครัวผมก็บ่รู้ว่าผมไปล่วงเกินหยังแน่ ภรรยาหรือไผในครอบครัวผมไปล่วงเกินปูญาแน่ก็แต่ผมได้ไปขอกล่าวขอโทษขอขมาไปเรียบเบิดแล้วแล้วล่ะก็ก็จังว่าล่ะ
ครับ
บ่บ่มีครับแค่บอกแค่กล่าวเด้อครับเด้อ
ผมบอกแล้วไหว้แล้วครับไหว้แล้วผมพูด
อ่าแค่คือเว้าหยังไว้หรือหยังบ่ดีไว้ก็บอกกล่าวแน่
ครับ ครับ
อย่าลืมว่ามันสิ่งที่แนมบ่เห็นนะครับของความหนาความเชื่อคนเฮามันเริ่มจากตั้งแต่ความเชื่อว่าคันบ่กินก็บ่คันบ่ว่าคันบ่กินก็ต้องตายคันหิวก็ต้องกินนี่แหละจนมีความเชื่อหลายๆระดับจนความเชื่อเช่นกันกับความเชื่อทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เขาเรียกว่าความเชื่อครับคุณพ่อและคุณแม่นะครับคือเจ้าของรถตู้คันนั้นครับ
<laughs> ครับแมน
ท่านเดินทางมาที่ทุ่งนาอีกรอบได้มากราบปู่กับกราบย่าอีกครั้ง
ครับแมนเอออืม
นะครับ ซึ่งวันนั้นนะครับดูแล้วยังไงก็ขัดกับหลักวิทยาศาสตร์วัดมันเนินรถถอยหลังแล้วรถสองพันรถคันหนึ่งประมาณรถตู้มันเกิดตันกลัวอยู่เนี่ยเนาะ
สองตัดวัวแล้วครับรวมเพื่อนครับเออ
สองตันแล้วถ้ามันได้ถอยหลังแล้วมันก็ต้องถอยหลังเลยนะครับมันไม่สามารถที่จะเดินหน้า
เออครับแมน เดินหน้าได้แมน
นะ มันจะไม่มีแรงโน้มถ่วงอะไรที่จะเพราะเนินของผมมันเนินเอียงมาทางนี้ผมเอากล้องถ่ายให้เขาดูให้พี่น้องเราดูมันเอียงมากด้วยนะครับเอียงลาดชันเลยนะฮะอ่า
อืม
อยากได้อะไรนะทะเบียนรถตู้
อ่ามีเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์หลายเนาะเอ้
โอ จนโทรมาหาผมทั้งยังตั้งหากเนี่ยมันแบบ
อ อ่า อ่า
ผมถามแต่ทะเบียนรถผมก็บ่บอกบ่บอก
ก็ผมคือบอยคือจริงๆแล้วปูญาเพิ่นบ่มักทางนี้
ครับ
นะ
อ่ามัน
พอผมเลยบออยากให้พี่น้องเฮามางมง่ายเนี่ยงมง่ายในเรื่องทางนี้นะครับอ่าแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาแล้วแต่ดวงคนเฮาเอานะครับเนาะคือผมกะหูอยู่เลขรถอะแต่ผมบ่เป็นคนสิมาอยากให้พี่น้องเฮามางมง่ายทางนี้
ครับแมนแมนแมน ครับ เออ ครับผมแมน
นะครับ ให้ให้เบิ่งว่ามันบางสิ่งบางอย่างให้พ่อได้เป็นกรณีศึกษาใจจริงแล้วสิ่งสำคัญก็ให้ระมัดระวังในการขับขี่รถนั่นแหละนะครับเนาะ
ครับครับครับ
ในการดูแลรถตนเองเนี่ยรถเวลาถอยเนี่ยเนี่ยตามหลักถ่ายดูรถถ่ายถ่ายดูรถลูกค้าคันนี้
ครับดูรถเออสายรถทุกถอยถอยเลยนะ
นี่ นี่ถ้าถอยเขาก็จะถอยกันแบบนี้นี่ถ้าถ้าเอียงอย่างนี้ก็ต้องเอียงเลยนะฮะนี่
ครับต้องเอียงเลยแม่เออต้องเอียงเลย
ต้องเอียงเลยต้องต้องเอียงเลย
ต้องเอียงเลย
มันจะเดินหน้าอย่างนี้เนี่ยมันต้องใช้เกียร์เปลี่ยนเกียร์เลยนะ
ถูกต้องครับแมนแมนแมน
ต้องเชนเกียร์นะฮะ
แล้วก็จอดตรงด้วยนะตรงเส้น
อ่า เนี่ยแล้วก็ไล่ตรงเส้น
ผมก็ดึงเบรกมือไว้ล็อกรถอย่างดี
เอาเล่ อ่าโอเล่ นะพี่น้องทุกวันทุกวันนี้ก็มาเที่ยวทุ่งนามาทานกาแฟมากราบไหว้องค์ปู่ย่าทุกๆวันยินดีต้อนรับนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านมีโอกาสมาเที่ยวทุ่งนาของผมก็แวะมากราบไหว้องค์ปู่ย่านาคราชนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับหาความเสื่อของพี่น้องบ้านเฮาสายญาติองค์ปู่ย่าก็เดี๋ยวรอให้แม่ย่ายผมเพิ่นได้ลุกได้ย่างได้นะครับ
ครับ
เป็นยังไง
ลูกสาวตอนนี้กะเลือล่อถอดเฟือกแต่ปากน้องยังเบี้ยวผมกะเขาตอนนี้กำลังส่งภาพให้หมอศัลยกรรมเบิงอยู่ว่าที่เบี้ยวนี่เบี้ยวเพราะว่าเกิดจากการดึงของพอปากเป็นเละแห้งนะครับ
อืม
อาจจะดึงพอเข็มเย็บแห้งบอลูกสาวปากกันยัง
เอายังไม่ได้ออกไป
บอออกมาแล้วครับออกมาก็เลยว่าล่อให้คุณแม่ อ่าลุกย่างไปได้แน่ อ่าแบบว่าขึ้นรถเข็นลุกย่างได้แน่ตอนนี้คุณแม่ยังนอน นอนอยู่ติดเตียงอยู่เพราะว่ากันเพิ่นพาเบิดโต
ครับ
แต่ได้ชีวิตขึ้นเบิดละครับอ่าถ้าเมื่อไหร่นะครับผมจะเลี้ยงพระใหญ่นะครับทำบุญพระใหญ่ทงหน้า
โอ้ครับ
ขัน เอฟ ซี ผมผู้ใดว่างสะดวกหรือมีโอกาสเดินทางมาได้ก็มารวมอนุโมทนาบุญมาเอาบุญบารมีน้ำกัน
โอ้ครับแม่เออเออมาเออ ครับ
นะครับผมสิเลี้ยงพระใหญ่นะครับเบื้องต้นผมก็ได้กราบนิมนต์พระอาจารย์โกวัดป่าปากโดม และก็ ท่านเจ้าคุณมีชัยนะครับพระอาจารย์ที่ผมเคารพศรัทธาเพิ่นเป็นพระอาจารย์ผมที่ห่วงใยผมกับลูกกับครอบครัวผมมาโดยทุกวินาทีท่านเจ้าคุณมีชัยแห่งเจ้าอาวาสแห่งวัดหงส์วัดรัตนารามเขตบางกอกน้อยนะครับอ่าขันเป็นไปได้พาจะท่านจะผมจะนิมนต์เพิ่นมานำนะครับ
ครับ
อ่านะครับเนาะกับกับเกจิซื้ออ่าเกจิพระอาจารย์ทางอำเภอจังหวัดอุ อ่าหมู่บ้านตำบลจะคงจะเลี้ยงพระทำบุญใหญ่
ครับ
ถือว่าทำบุญให้พี่น้องเฮาทั่วประเทศที่เฮาพันในเรื่องหลายๆวิกฤตโควิดกันมา
ครับเออ
ให้ได้ผ่านพ้นสิ่งบ่ดีให้ผ่านพ้นไปเบิดไปน้ำกัน
ครับ ครับ
ให้พ่อได้สิ่งดีๆนะครับส่วน ต่อจากนี้ไปผมก็ขอให้พ่อและแม่อยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อ
ครับโอ้ครับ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 
สุขสมหวังคิดเดินทางไปไสมาไสปลอดภัยปูญาปกปักรักษาเด้อพ่อเด้อนะแม่เด้อ
ครับสาธุครับ
ไอ้ส่วนเลขทะเบียนรถขออนุญาตนะครับผมขอสงวนสิทธิ์ผมบ่อยากให้พี่น้องเฮางมง่ายนะครับเนาะ ผู้ใดมักเลขมักเบอร์ก็ค่อยว่าค่อยเดาเอาอย่างนั้นเอาหาซื้อเอาซื้อเอาในคอมเมนต์นั่นแหละมันมีในคอมเมนต์น่ะมีคนไปคอมเมนต์อยู่นะครับแต่ส่วนผมผมบ่เว้าบ่ปากนะครับบ่ผมก็ถือว่าในไอเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านใช้รถให้ด้วยความระมัดระวังนะครับดูแลรถรักษารถดูแลขับรถให้ระมัดระวังใส่ความระมัดระวังในการเดินทางอย่าประมาทนะครับเด้อและที่สำคัญให้ขันบุญบารมีขององค์ปู่ย่านาคราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งตรงทุ่งนาแห่งนี้มีจริงขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือและ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุ